KPN Award ครั้งที่ 24 รอบ Audition The Last Step Presented by น้ำยาบ้วนปากฟลูโอคาริล ไทยประกันชีวิต แอนลีน สูตรแคลเซียมเข้มข้น กลับมาสู่การแข่งขันรอบออดิชั่น The Last Step ซึ่งในรอบนี้หลาย ๆ คนที่เคยทำได้ดีจากรอบที่แล้ว ก็ถูกความกดดันและความตื่นเต้นทำให้แสดงออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร
โปรดกลับมาหาคนเดิมๆอีกครั้ง ตั้งแต่เธอเดินไป เหงาจนควรใจ เลิกคนรักแท้ฉันขอเล่นใหม่ สักที โปรดกลับมาหาคนเดิมๆอีกครั้ง ตั้งแต่เธอเดินไป เหงาจนควรใจ เลิกคนรักแท้ฉันขอเล่นใหม่สักที
ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก ความรักในชีวิตจริง ไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแอแพ้ความรัก เพิ่งรู้รักในชีวิตจริง มันยิ่งกว่าในนิยายใครจะบอกได้ว่าเราควรหยุดพักหรือไปต่อ อย่าท้อถ้าเธอทำดีที่สุดแล้ว ที่ความรักนั้นจะเป็นของเธอ
คนที่จะเข้า รอบไปนะคะ เราต้องเลือกคนที่ใช่ที่สุดสำหรับทีมสีน้ำเงินนะคะ
วันนี้นัตโตะ ยังไม่ใช่คนที่ใช่ของ เค พี เอ็น นะครับ
ส่วน น้องไซโก้นะคะ น้องก็ยังไม่ใช่สำหรับ เค พี เอ็น ค่ะ เสียใจด้วยนะคะ
And you give me all of you. Oh, give me all of you. Cards on the table we brought, showing heart, risking it all, though it's hard. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give My all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose and win, 'cause I give you all, all of me, and you give me all, all of you. I give you all of me, and you give me all of you. Oh, hey.
And where are you now? Now that I need you, tears on my pillow, wherever you go, I cry me a river that leads to your ocean. You never see me fall apart. In the words of a broken heart, it is emotion taking me over. Gonna be so wrong, lost in the sound. But if you don't come back, come home to me, darling. Don't you know there's nobody left in this world to hold me tight? Nobody left in this world to kiss goodnight. Good night. Good night.
สำหรับในวันนี้นะคะ น้องหลิน ยังไม่ใช่สำหรับเราค่ะ พยายามต่อไปนะคะ สู้ๆ บูมครับ บูมก็ยังคงไม่ใช่คนสำหรับเราเช่นเดียวกันค่ะ นะคะ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย ว่าเธอคิดถึงกัน ไม่ต้องวางต้องแววหรอก อยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้
ที่เป็นไปนั้นเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป ก็ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียว